มาจ้ะเพื่อนๆป้าจ๋าว่าสิกินให้เบิ่งทอดขนมปัง คือคือขนมปังหน้าหมูนี่นะ ป้าจ๋าอยากกินของหวานแล้วขนมปังไปทอด ว่าสิมากินกล้วยโชว์ <laughs> คือจึงหัวเจ้าของบ้าไปแล้ว ก็เลยบ่ได้อันนั้น ก็เลยบ่ได้กิน จักสิไว้ใส่นกสิบ่มาตอมบ่ อันนี้มันบ่ได้ดำหยังเด้อมันถึกเป็นแผล เป็นแผลตอนดิบเนาะจ้ะ สะออนโอ้ย มาเบิ่งมือป้าจ๋าดูนี่ โอ้ย โอ้ อัน อาชายก เอ้ย เออเออเออ เมียบอกมันจะเน่าแล้วป้าจ๋ากิน กินกินกิน กินไปซะกินอันนั้นแหละ ป้าจ๋าก็ว่าสิกินอยู่เด้ บ่แม่นบ่กินเด้ แต่บังเอิญผัด จักคิดแนวใด <laughs> คือสิกินมะกล้วยถือมาแหละเด้ ถือมาแล้วนี่ มาเด้อไผมาสะออนกับป้าจ๋าเบิ่งด้วย ป้าจ๋าสิเอาสองหน่วยนี่ล่ะไปใส่ตู้เย็นไว้ ไปใส่ตู้เย็นไว้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกล้วย กล้วย โอ้ย ไข่กล้วยหอมทอง โอ้โห สามหน่วย สามหน่วยก็ปิดบ่มิด ป้าจ๋าอุตส่าห์ว่าสิกินโชว์ ได้เต็มปาก มันด่างๆนี่บ่แม่นหยังเดะแต่มันเพิ่นถือหุมาหุมาหั้นนะ มันก็เลยอั่นซูดตอนเขียวๆมาอยู่กับป้าจ๋าจักมื้อสองมื้อ เหลืองแหละ สองสามมื้อโอ้ ข้างในมันบ่เป็นหยังไดเพราะว่ามัน มันถูกซูดนะจนกาบแข็งอะ ซูด ภาษาบ้านป้าจ๋าว่า มันไปถูกซูนแบบหนักๆแบบนี้หั้นนะจ๊ะ มันเป็น อันนี้บ่ได้ขายผ้าอันหน้าอันนั้นรอดเด้อ มันมาสภาพแบบนี้ล่ะ มันบ่ได้อันนั้นเด้อ มันแบบว่า คล้ายๆเพลี้ยกินมันหั้นนะจ๊ะ แบบนี้ล่ะหวานสวย หวานสวยหวานงามป้าจ๋าบ่ได้ป้าจ๋าเปิดไฟแค่หลอดเดียวเด้ มันก็เลยเป็นอันนี้ แต่มันก็ดูดีอยู่เด้เนาะ มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้องป้องปายของป้าจ๋า ป้าจ๋ายายจ๋าทำไมเธอไม่กินให้ฉันดูมีแต่ลงคลิปลงคลิป ลงคลิปอย่างเดียวป้าจ๋าคิดว่า เบิ่งดูนี่หน่วยนี่ เบิ่งดูนี่หน่วยนี่มันสิรอดอยู่บ่ มันคืออลังการงานสร้างแท้ พู้สามหน่วยที่ป้าจ๋ายกนี่มึงดูนี่กอดเอากันยังบ่นะ ลูกเกิดใหม่ยังบ่ใหญ่ส่ำกล้วยสามหน่วยนี่เด้อ <laughs> พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> ตลกแล้วยายจ๋า มาเด้อค่ะ มาเด้อป้าจ๋าละอุตส่าห์ว่า อ่าป้าจ๋าเฮ็ดผัดมาม่าก็บ่กินโชว์เนื่องจาก ป้าจ๋ากินบ่แซ่บกว่าสิกินเบิดจานใช้เวลาตั้งสามสิบนาที กว่าครึ่งชั่วโมงพู้นป้าจ๋ามันมันโพด ก็เลยว่าว่าสิมากินอันนี้ผัดเฮ็ดจั่งใดนึกไปทอดอันขนมปังมาแล้วผัดนั่งกินขนมปังเสยผัดลืมบักกล้วย อุ๊ยป้าจ๋าอยากแวบๆแวมๆเนาะมันเป็นอะไรบ่ สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสามสิบสี่หน่วยหนึ่งค่ะ อ่า นกเจาะ <laughs> ก็เลยต้องทิ่มไปเนี่ยบอกว่าไม่จะทำไมไม่กินกล้วย โอ้ย กินแต่ของหวาน กินแต่ของหวานค่ะป้าจ๋าขอบคุณทุกๆบ้านที่มาให้กำลังแรงใจป้าจ๋าเด้อค่ะป้าจ๋าขอบบุญป้าจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังแรงใจป้าจ๋าบ่ได้มีหยังเลยอันนี้ค่ะ แค่ เอาอัน มะกล้วยมะกล้วยป้าจ๋าสิเฮ็ดแนวใดน้อ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าจ๋าอยากอยากไป อยากให้เห็นหน้า นี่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  เห็นอยู่บ่ เห็นหน้าป้าจ๋าอยู่บ่หน้าป้าจ๋ากับมะกล้วย อย่ามาไปเห็นอย่างอื่น <laughs> ยายจ๋าเธอทำอะไร มาค่ะ หอม ป้าจ๋าก็เฮ็ดไปสั่นละ เยี่ยมมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพมะกล้วย ป้าจ๋าบ่ได้กินคนเดียวดอกไผมากครับก็ให้กิน ไปมากก็ให้กินเลย เพราะว่าสิตั้งไว้ในโต๊ะนี่ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะกลาง ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ เด้อพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้านที่ให้กำลังแรงใจป้าจ๋าเนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจ๋าหาลองหาวิธี